เอาละครับ ทองคำที่ขึ้นมาแบบร้อนแรงสุดๆ เนี่ย มันกำลังจะจบแล้วหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่นักลงทุนหลายคนอยากรู้มากๆเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาลองสวมบทบาทเป็นนักวิเคราะห์กันดูนะครับ แล้วก็จะมาเจาะลึกสัญญาณเทคนิคต่างๆ เพื่อหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย นี่แหละครับคำถามใหญ่เลยตอนนี้ หลังจากที่ทองวิ่งขึ้นมาไม่หยุดเลยเนี่ย สัญญาณบนกราฟมันกำลังจะบอกอะไรเรากันแน่ มันจะบอกให้เราลุยต่อ หรือว่ามันกำลังส่งซิกว่า เฮ้ย ปาร์ตี้ใกล้จะเลิกแล้วนะ เอาล่ะ มาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย เรามาเริ่มจากการมองภาพใหญ่ ๆ กันก่อนดีกว่า มันก็เหมือนกับเวลาเราจะเดินทางไปไหนสักที่นะครับ เราต้องกางแผนที่ออกมาก่อน เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนของตลาดกันแน่ พอเราดูภาพใหญ่ปุ๊บนะ โอ้โห มันเหมือนมีสัญญาณไฟเตือนกระพริบขึ้นมาพร้อมกัน 3 จุดเลยครับ จุดแรกเลยก็คือ ราคาเนี่ยมันวิ่งมาชนเพดานสำคัญ ที่เรียกว่า weak high พอดีเป๊ะ จุดที่ 2 บริเวณนี้เนี่ยนะ คือมันเต็มไปด้วยคนรอขายของอยู่เพียบเลย และจุดที่ 3 เครื่องมือต่างๆ ที่นักวิเคราะห์ใช้กัน มันก็พร้อมใจกันตะโกนออกมาเลยว่า เฮ้ย ซื้อกันเยอะเกินไปแล้วนะ หรือที่เรียกว่า overbought นะครับ คือทั้งหมดเนี่ยมันบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า พลังขาขึ้นมันเริ่มจะแผ่วแล้วนะ พอเห็นภาพรวมแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆ ใช่ไหมครับ ทีนี้แหละถึงเวลาที่เราต้องสวมบทเป็นนักสืบกันแล้ว เราจะซูมเข้าไปดูในกราฟที่มันเล็กลงไปอีก เพื่อตามหาร่องรอย หรือเบาะแสที่มันซ่อนอยู่ แล้วในที่สุดเราก็เจอมันครับ เบาะแสชิ้นแรกที่โผล่ขึ้นมาบนกราฟ 15 นาที มันคือสัญญาณที่ในวงการเทคนิค เขาเรียกกันว่า change of character หรือตัวย่อเท่ๆว่า CHOCH ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลยครับ แล้ว CHO นี่มันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตามนะ เหมือนมีรถคันหนึ่งที่เหยียบคันเร่งมาเต็มสปีดเลย แล้วจู่ๆ ก็เริ่มผ่อนความเร็วลง CHO เนี่ยก็คือสัญญาณแรกที่บอกเราว่า พฤติกรรมหรือนิสัยของตลาดมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว จากที่เคยเป็นกระทิงดุบุกไปข้างหน้าอย่างเดียว ตอนนี้เริ่มออกอาการเหนื่อยให้เห็นแล้วล่ะครับ และนี่แหละอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับตัวเลยก็ได้ ยังไม่ทันไรเลยครับ เบาะแสชิ้นที่ 2 ก็ตามมาติดๆเลย นั่นก็คือการปรากฏตัวของสิ่งที่เรียกว่า Fair Value Gap หรือ FVG ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นแม่เหล็กยักษ์เลย ที่คอยดูดราคาให้ไหลกลับลงไปหา อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ FVG เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ราคามันวิ่งขึ้นหรือลงเร็วเกินไป เร็วซะจนทิ้งช่องว่างเอาไว้กลางทางนะครับ ลองนึกภาพเหมือนเราก้าวข้ามขั้นบันไดไปขั้นหนึ่ง ซึ่งโดยธรรมชาติของตลาดแล้วเนี่ย ราคามันมักจะย้อนกลับมาเก็บหรือเติมช่องว่างที่มันเคยข้ามไปให้เต็มเสมอ ทีนี้ยิ่งเราซูมเข้าไปดูใกล้ขึ้นอีกในกราฟ 5 นาทีกับ 1 นาทีนะ โอ้โห หลักฐานมันยิ่งมัดตัวแน่นเลยครับ เราจะเห็นเลยว่ามีแรงขายกดราคาลงมาแบบชัดๆเลย แล้วพอราคาพยายามจะสู้กลับขึ้นไปนะ ก็โดนตบกลับลงมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพทั้งหมดที่เห็นเนี่ย มันยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า ตอนนี้เนี่ยฝั่งขายเขาคุมเกมไว้หมดแล้ว เอาละครับ ในเมื่อเบาะแสทุกชิ้น จิ๊กซอว์ทุกตัว มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาวางแผนการเล่นที่มันเฉียบคมกันแล้วล่ะครับ แผนการที่เขาว่ากันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ คือจะมองหาจังหวะเข้าขายหรือ short เนี่ยแหละ ในโซน 3740 ถึง 3745 ซึ่งก็คือโซนที่แรงขายเคยโชว์พลังให้เห็นนั่นเอง แล้วก็ตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เอาไว้ที่ 3752 ก็คือเผื่อไว้เหนือยอดเก่าหน่อยนึง เผื่อว่าเราจะคิดผิด ส่วนเป้าหมายแรกเลยนะ ก็คือการลงไปปิดช่องว่าง FVG ที่เราคุยกันไว้ที่ 3720 แล้วถ้าแรงขายยังแรงต่อเนื่องนะ ก็อาจจะไหลลงไปได้ถึงเป้าหมายที่ 2 แถวๆ 3685 ถึง 3690 เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวช้าก่อนครับ เพราะในโลกของการลงทุนเนี่ย กราฟมันไม่ได้กำหนดทุกอย่างเสมอไปนะ มันยังมีปัจจัยภายนอกที่เราเรียกกันว่าตัวแปรหรือ wild cards นี่แหละ ที่มันพร้อมจะโผล่เข้ามาพลิกเกมได้ตลอดเวลา แล้วสัปดาห์นี้เนี่ยนะ ดันมีตัวแปรใหญ่ ๆ ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษอยู่ 2 เรื่องเลยครับ เรื่องแรกคือการแถลงของ FOMC หรือคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐ ซึ่งคำพูดของพวกเขาเนี่ยมีผลโดยตรงกับนโยบายการเงินเลย กับอีกเรื่องก็คือตัวเลข GDP ของสหรัฐ ที่จะบอกเราว่าเศรษฐกิจเขาเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่า 2 ข่าวนี้เนี่ยมีพลังพอที่จะสาดความผันผวนเข้ามาในตลาดทองคำแบบเต็มๆได้เลยครับ สถานการณ์ตอนนี้เลยกลายเป็นว่า เรากำลังอยู่ตรงกลางระหว่างสองพลังที่มันสวนทางกันอยู่ครับ คือถ้าข่าวที่ออกมามันทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะ อันนี้ราคาทองคำก็จะโดนกดให้ร่วงลง ซึ่งก็จะเข้าทางแผนขายที่เราวางไว้เป๊ะๆเลย แต่ถ้ามันดันมีเรื่องอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น จนนักลงทุนตกใจกลัวแล้วพากันเทขายสินทรัพย์เสี่ยงทิ้ง ทีนี้เงินมันก็จะไหลมาเข้าทองคำแทน เพราะทองคำคือสินทรัพย์ปลอดภัยไงครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยราคาอาจจะพุ่งพรวดขึ้นมาสวนสัญญาณเทคนิคทุกอย่างที่เราดูกันมาเลยก็ได้ และนี่แหละครับ คือสมรภูมิของทองคำในตอนนี้เลย มันคือสงครามระหว่างตรรกะของกราฟที่มันชี้ลง กับอารมณ์ของข่าวที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่ว่า ฝั่งไหนจะชนะ แต่คือนักลงทุนจะเลือกเชื่ออะไรมากกว่ากัน ระหว่างหลักฐานที่เห็นอยู่บนกราฟตรงหน้า กับความไม่แน่นอนที่กำลังจะมาถึง งานนี้บอกเลยครับว่าต้องจับตาดูกันแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว